เอาดีครับทุกท่านโหคันนี้ทะเบียน999ไม่ใช่นะครับผมติดมั่ว
เออรถบ้านป้ายแดง
เอาดีครับทุกท่าน
นี่ครับ
เอาหันมองกล้องดิน้อง
อันนี้เป็นรถ
วันนี้เราขอนำเสนอรถที่โคตรเนียนคันหนึ่ง ไม่เดิมทุกอย่างยกเว้นท่อ
อันนี้เป็นรถครอบครัวนะครับ
นะ7ที่นั่งนะคุณนนท์เฮ้ยเนียนมากสีสันเนี่ยผมจะให้ดูสี
เจ็ดที่นั่ง เป็นเจ็ดที่นั่งแต่ว่ารวมคนขับด้วย
ใช่ โครเมียมเงาเงาคุณนนท์รถรุ่นอะไรนี่สปอตไลท์มีรถรุ่นอะไร
อันนี้โตโยต้านะครับ โตโยต้าฟอร์จูเนอร์นะครับผมปี 2012 นะครับราคา 740,000
ราคาไม่คุณตั้งไว้แหละราคามึงพูดให้มันรู้เรื่อง
749,000 749,000
ชัดๆดิ
749,000ครับ
ขอราคาโควิดคันนี้มีราคาโควิดให้
ก็ลดไป 60,000 บาทเลย
เฮ้ยมึงจริงไหมเนี่ย
เหลือ 689,000
เฮ้ยเป็นเล่นมาน้องโควิด 60,000 บาทเลยนะ ขายราคาเฉพาะโควิดนะผมใครมาซื้อหลังโควิดคุณ
ก็
อดราคานี้นะ
ราคาเต็มไป
เฮ้ยมึงพูดงี้กับลูกค้าวะ
การตลาด
ป่ะน้องป่ะ เฮ้ยคันนี้มันเป็นสีแนวแบบ บอลออกทองนิดๆไม่ทองแบบเลื้อนๆนะทองสวยคันนี้
บอลทองไหมบอลทอง
เป็น Fortuner ที่สีสวยที่สุดที่เท่าที่ผมเห็นมาแล้วเฮ้ยผมชอบสีนี้สุดแล้วผมไม่ชอบขาวมุกนะคันนี้สีสวยสุดแล้ว
นะ
คุณดู
ไม่เลื้อนแล้วก็ไม่เลอะ
ยางเนียนๆยางของอะไรวะคุณนนท์
ยาง อะไรวะสโล
ไม่รู้ครับอ่านไม่ออกไม่อะไรดอกแม่งหนาไปเถอะไปต่อ เป็นตัว V นะครับผมคันนี้เครื่อง 3,000 นะครับผม
กระจกโตโยต้า
แน่นอนคุณเอาไปขึ้นคงขึ้นเขาขึ้นอะไรเรื่องคุณขึ้นได้หมดอะ ครับผมไปต่อคุณนนท์นี่บันไดสวยๆเนียนๆอันนี้เราขยับออกหน้าเดี๋ยวขายตรงนี้แหละ
แต่โคตรใหญ่เลย
ดูว่าท่านว่ามีแต่ฝุ่น มีแต่ฝุ่นนะครับผมมีแต่ฝุ่นจริงๆคันนี้ เป็นเครื่องเทอร์โบมีอินเตอร์คูลเลอร์นะครับผม ยางเนี่ยดอกโคตรหนาเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าหนาจริง นี่ คุณดูเลย ดอกเป็นเมตร
ไอ้อย่างเดี๋ยวดูปีก่อน
ดูปียางมาดิ
ปี8
ฮะ
2018
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
จริง
ยาง2018ครับคุณเอาไปอัดกันได้เลย
ก็ดูดิมันยังใหม่อยู่เลย
ยังใหม่เลยนะ นี่ครับผมเป็นตัว VN Turbo ตัว V นะครับผม เนี่ยคุณนนท์ เฮ้ยคุณนี่เตี้ยวรถอีกไหม ใครเข้าห้างจะไปมุดจะดูหลังคามึงเปิดแน่
เตี้ยกว่าเยอะเลย
เปิดท้ายเลยได้มาท้ายแล้วก็แวะท้ายนะ เปิดเลยปล่อยเลย
อ๋อรถคันนี้เราเคยรีวิวไปแล้วก่อนแล้วนี้
นี่ ไม่ใช่คันนู้น
ใช่ไหม
คนละคัน
เฮ้ยจำได้ว่าพับเราพับเบาะกันแล้วเนี่ย
ไม่ใช่คนละคันน้นคนหลอนแล้ว นี่เดิมทุกอย่างยกเว้นท่อแม่งไปเปลี่ยนท่อมาเดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังแม่งอย่างกับพวกกระบะซิ่งเนี่ยเอาคุณปล่อยมือดิคุณไปจับไว้มา
อืม แม่งเสียงแม่งแว่นแว่นแว่น
คุณไปเปิดคุณไปฝืนไว้ทำไมวะน้อง อ้นคันนั้นนะที่เราสตาร์ทเสียงมันเสียงเดิมแล้วมันไม่มีตัววัดจำได้เปล่า
เออ อืม
อันนี้ครับผมนี่ครับผมพอเบาะพับแล้วนี่สภาพจะเนียนอย่างนี้ คุณเปิดดูดิมีอะไรด้านข้างอะไรครบไหมคุณเปิดดูนน อ้าวมึงเล่นสลุดเลยน้อง
อ๋อไม่มันหลุดอย่างนี้เดี๋ยว
<laughs> เฮ้ยมีที่ชาร์จไฟด้วยว่ะ คุณเปิดดูดิ นี่ซ้ายมือดิที่ชาร์จอะซ้าย
อ๋อ
ครับผม
แล้วอันนี้ก็เสียบไว้ที่เดิม
ใส่เข้าไปที่เดิมครับ เรียบร้อยใช้งานได้ตรงนี้เปิดไม่ได้เนาะ เปิดได้ปะ
ตัวไหน
เนี่ย ไม่ได้
คมเหรอ
ผมเปิดไม่ได้แล้ว
เฮ้ยไม่ได้แล้ว
แอร์เนี่ยไอคนนั่งหลังมีแอร์ด้วยนะครับผมไม่ต้องเสียใจไป
อืมมี
คือมันเป็นรถกระแสมันเป็นรถที่คนนิยมราคามันก็เลยสูงแต่นั่งกว้างไหมก็ใกล้เคียงกับอินโนวาแต่อินโนวาจะถูกกว่าเพราะเป็นเครื่องเบนซินแต่เนี้ยมันรถกระแสมันก็เลยราคายังสูงอยู่นะผม
อืม
นี่ยางอะไรอยู่ข้างล่างนะครับผมไม่ได้หายไปไหน นะครับ ฝั่งนู้น ดูฝั่งนี้มั่ง พื้นที่ค่อนปิดเลยปิดเลย เฮ้ย เนียนป่ะนะ
เนียนเนียน
เสียงแม่งแน่น
แข็งยังทึบอยู่
เสียงมันแน่นอ่ะ คือพื้นที่เราเหลือน้อยนะทุกท่านมันขยับออกยากเลยขอถ่ายตรงนี้ไปก่อน
เออ
เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูหมดทุกอย่างไม่ต้องห่วง ไอ้คุณต้องคุณปีนดิ ขึ้นรถได้ต้องปีนนะเว้ย เอาไว้ให้พวก
สูงสูง แต่รถมันสูงอยู่แล้ว
เฮ้ยระดับเดียวกับมิวเซเว่นเลยนะคุณดูเลย
เออ
เนี่ย พาไปเปิด ห้องเครื่อง รำคาญไอ้ห่ามอไซค์ดังๆนี้วะ อ่ะเปิดแล้วมันนอน อ่ะเร็วหน่อยน้องพี่หิวข้าว
อยู่แล้ว อ้าวแม่งที่เปิดอยู่ตรงนั้นน่ะ
เอาหล่นฟาดหัว ครับผมนี่ครับผม
อ๋อถึงว่าเขามาค้ำตรงนี้
แมงสูงนี่ดูนะทุกท่านนี่อินเตอร์คูลเลอร์ฝุ่นเต็ม
อืม
มีแต่ฝุ่น เนียนเดิมๆมีแต่ฝุ่นครับ กูจะเสียงดังไหมวะเนี่ย นี่ครับผมมีแต่ฝุ่น บางคันฟอร์จูเนอร์ชอบไปเปลี่ยนกองเปลือยนะ
เนี่ย
แล้วบอกวิ่งสะดุด ครับผมนี่เนียนทุกอย่างถ้าอยากได้รถเดิมเนียนมาเลยครับผม
มาเลย
มาเลยครับ คุณอ้นขออีกรอบนี้คุณลดกี่หมื่นคันนี้
คันนี้ลดราคานะลดไป 60,000 บาท
ขนาดนั้นเลยนะจากราคาเดิม
ครับ จากเดิม 749,000
เหลืออะไร
เหลือ 689,000แล้วครับ
ถ้าหลังโควิดหายไปแล้วเนี่ย รถคันนี้ก็คงจะหายไปด้วยผมคิดว่า
หายไปด้วย
เพราะนั้นรีบกันนะครับผม
รีบ
คุณไปสตาร์ทเครื่องดิอย่าเพิ่งปิดดิสตาร์ทเครื่องก่อนดิ
อย่าเพิ่งปิด พาเกียร์ลงน้ำเลย
เฮ้ยมึงดูเกียร์ดิครับดิน้อง นะ
อันนี้
สตาร์ทง่าย
เสียงเหมือนแถวสี่มุมเมืองนะ
สวยเฮ้ยเดี๋ยวคุณไป เบิ้ลเครื่องนะผมจะถ่ายข้างหลังนิดนึงแม่งไปทำท่อมาอ่ะ ไม่ถ้าใครเป็นชอบสายกระบะเนี้ยอย่าดังมากเลย จะเข้าใจ นะ รถไม่มีคลัตช์มึงก็ขับให้มันเหมือนมีคลัตช์อ่ะนะ <laughs> นิดหน่อยมึงก็เอาอ่ะ เอาเป็นว่าคุณอ้นไปปิดฝาโปรงเลยแล้วเดี๋ยวคุณไปนั่งฝั่งคนนั่งเดี๋ยวผมนั่งฝั่งนี้เอง ทุกท่านนะครับผมคันนี้ก็จะรีวิวเพียง part เดียวนะครับผมเพราะว่ามันเปิดรถค่อนข้างลำบากอันนี้ครับผมภายในเนียนมากรถปี 2012 นะ อยากให้ดูว่าโคตรเนียนเนี่ยไม่มีแตกหักไม่มีอะไรทั้งสิ้น โถอ้นไม่เปิดแอร์วะน้อง นี่ครับทุกท่านเบาะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับ ฝั่งนู้นไม่ใช่ไฟฟ้าใช่ไหม
ฝั่งนู้นไม่ใช่เนี่ยฝั่งนู้นไม่ใช่
เบาะไฟฟ้าคนขับครับผมคือออกแบบมาค่อนข้างห่วงใยคนขับนะครับ แล้วก็ อย่างครั้งที่แล้วคือในรถพวกนี้เป้าแตกเลยฮะ ต้องค่อยๆนะ แอร์เป็นแบบเฮ้ย แอร์แม่งคือเหมือนอินโนวาเลยอะ
อืม
จอเหมือนกันเลยนะ
จอเหมือน
แล้วเข้ามาข้างในค่อนข้างเงียบคือรถพวกนี้มันจะใหญ่นะเนี่ยมันจะแบบว่าค่อนข้างหนักรถตัวรถหนักมาก
มันจะ
ให้ดูครับทุกท่านเลขไมล์อ่ะดูกันเองเลย
แล้วก็ สำหรับคนตัวเล็กๆที่อยากจะขับรถแนวนี้อาจจะมองยากนิดนึง
ใช่แต่ก็ได้เบาะปรับได้นี่มีตัววัดบูทให้ดูนะครับผม
เนี่ยมันเขาถึงได้ทำกระจกนี้มา
มองไม่เห็นตัวแล้ว นี่มันแถมตัววัดบูทมาด้วยนะครับผม
อืม
นะครับผมสไตล์คน รถซิ่งดีเซลนะครับผม ไม่มีที่ฉะไม่มีไอ้นี่หน้าซะงั้นโถ
ไม่มีอ่ะ
ไม่มี
แต่ถ้าไม่มีคนนั่งจะมี
มีกระจกนะครับผมภายใน อันนี้ใส่จอมาใหม่นะครับผม ดูแม่งไปใส่ไฟแสบตาอยู่ แต่ก็ถือว่าใครชอบก็คงจะเป็นแนวเขานะ
เออแนวเขา
แนวเขาเลย นี่ครับผมที่เก็บของเฮ้ยคันนี้เป็นปี 2012 ที่เนียนมาก เฮ้ยมึงไปโดนตัวอะไรมาวะเมื่อกี้
<laughs> ปิดฝาโปร่งเลย
อันนี้ท่านเดี๋ยวผมจะเหยียบเบรกก่อนนะเดี๋ยวแม่งพุ่งลงน้ำ ไม่มีกระตุกมีกล้องถอยหลังให้ด้วยครับผม
ต้องอะไรให้ครบ
ครบไหมคันนี้ครบจริงกล้องถอยหลังมี นี่ สับดีไม่มีกระตุกครับทุกท่าน คุณอยากจะสับเกียร์อะไรคุณก็สับไป นี่ได้ยัน L ไม่มีกระตุกนะครับผม เรียบร้อยกลับมา P นะครับผม ว่าไงคุณนวล
อ๋อเห็นลมแม่งแรงๆแต่คิดว่าฝนจะตก
ทำไมวะ กระจกไฟฟ้าใช้งานได้4บานนะครับผม อ้าวไอ้นี่ออโต้ไม่ได้นะครับผม นี่เราถ่ายให้ดูสดๆ แต่ใช้งานได้แต่ออโต้ไม่ได้นะครับผม นี่ข้างหลังก็ใช้งานได้นะครับผม นี่ก็ใช้งานได้นะครับผม นี่ถ่ายให้ดู คุณอ้น คันนี้ก็สวยงามข้างหลังก็ คันนี้ภายในเนียนทุกอย่างยกเว้นหลอดไฟ
อืม
แม่งไปเปลี่ยนหลอดไฟมาไงแล้วก็มีตัวปรับแอร์นะครับผม นี่เปิดแอร์ข้างหลังได้เลยสบาย
เออ
เต็มที่ เนี่ยมีเสียงแอร์ด้านหลังแล้ว ก็บอกตรงคันนี้ทุกท่าน ถ้าคุณอ้นเขาโกหกเนี่ยก็มาดูจริงก็รู้อยู่ดีนะตามที่เคยบอก
ใช่
เพราะฉะนั้นคุณอ้นขออีกรอบชัดๆเลยรุ่นและราคาคุณอ้น
รุ่นและราคานะครับ
อันนี้เป็นFortuner เครื่องดีเซลตัว V นะ
ดีเซล
รุ่นและราคาไงคุณอ้น
ก็ Toyota Fortuner นะครับผมปี
ครับผม
2011 ครับ ราคาอยู่ที่
เฮ้ย2012
2012
มันหล่อแล้วน้อง
ราคา เปิดตัวที่เท่าไหร่นะ
สี่
749,000
อะไรของมึงวะเนี่ย
บาท
แป๊บเดียวมึงลืมอ่ะเนี่ย
ก็เหมือนเดิมครับ เราลดไป 60,000 เลยคันนี้
เพราะว่าโควิดไงเราอยากจะช่วยเหลือทุกท่าน
โปรโมชั่นพิเศษ ใช่เหลือ 689,000 บาทครับ
จัดไปเลยนะ
ครับผม
ถูกมากในตลาดเนี่ยมาดูสภาพรถก่อนแล้วจะบอกว่าถูกคือดูแต่ราคายังไม่ สามารถบอกได้ว่าถูกหรือแพงให้มาดูสภาพรถจริงก่อนครับ
อืม
แล้วจะรู้ว่าถูกหรือแพง ได้สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากติดตามคุณอ้นด้วยนะครับผม
ครับผม ขอบคุณครับ
เพจคุณอ้นชื่อเพจแล้วนะจำได้ว่า
เพจผมก็ คุณอ้นขาย
ไม่ใช่มึงมั่วแล้วน้องใน Facebook
รถ รถมือสองราคาถูกชิป
คุณอ้นรถมือสองพูดขออีกรอบชัดๆ
อืม คุณอ้นรถมือสองราคาถูกชิป
<laughs> ไปติดตามมาได้นะครับผม
มันยาวไปบางทีจำไม่ค่อยได้
เพจ Facebook นะครับผมเฮ้ยไม่ดิถ้าคุณอ้นรถมือสองเดี๋ยวมันก็ธรรมดาเนี่ยคุณอ้นคุณอั๋นคุณอะไรแม่งเต็มไปหมด
อืม อืม
ราคาถูกชิป
อ่านคุณอ๋องเนี่ย
เฮ้ยมึงอ่องเหรอ อ่ะ ก็ทุกท่านครับขอบคุณมากที่ติดตามคลิปนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ